สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับกีฬาบาสเกตบอลชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับในหัวข้อประวัติกฎกติกานะครับของกีฬาบาสเกตบอล นะอ่ะความคาดหวังนะครับในการเรียนวิชานี้นะครับนักเรียนสามารถเล่นกีฬาไทยกีฬาสากลนะครับประเภทบุคคลประเภทคู่นะครับกีฬาประเภททีมซึ่งในที่นี้ก็คือกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองนะครับนักเรียนออกกำลังกายนะครับและเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับนะร่วมกิจกรรมทางกายแล้วก็เล่นกีฬาอย่างมีความสุข นักเรียนนะครับเคยเล่นกีฬาบาสเกตบอลหรือไม่นะครับเล่นที่ไหนนะครับเล่นกับใคร ดีมากเลยครับนักเรียนหลายคนก็เคยเล่นกีฬาบาสเกตบอลกับเพื่อนๆที่โรงเรียนใช่ไหมครับ กีฬาบาสเกตบอลนะครับก็เป็นกีฬาประเภททีมนะครับที่ได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับมีการแข่งขันในระดับนานาชาตินะครับเช่นโอลิมปิกเกมนะครับเอเชียนเกมซีเกมและมีการแข่งขันในประเทศไทยนะครับเช่นกีฬาแห่งชาตินะครับกีฬามหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็กีฬานักเรียนนะครับบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่บุคคลทั่วไปนะครับสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ นักเรียนนะครับคิดว่าบาสเกตบอลเนี่ยเกิดมาจากประเทศอะไร อ่าลองคิดดูสิครับให้เวลาห้าวินาทีนะครับประเทศอะไรดีนะครับจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศอังกฤษนะครับ อ่า กีฬาบาสเกตบอลนะครับก็เริ่มเล่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยดรเจมส์เอไนสมิธนะครับอ่าเป็นอาจารย์สอนวิชาพละศึกษานะครับที่ วาย เอ็ม ซี เอ นะครับเมืองสปริงฟิลด์นะครับรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับโดยเป็นโค้ชนะครับให้กับทีมรักบี้ของมหาวิทยาลัยแมคกิลด้วยนะครับได้คิดค้นนะครับการเล่นกีฬาในร่มนะครับเพื่อให้มีกีฬาเล่นในฤดูหนาวนะครับโดยระยะแรกเนี่ยดรไนสมิธนะครับก็ได้นำเอากีฬาคริกเก็ตนะครับเบสบอลฟุตบอลแล้วก็อเมริกันฟุตบอลนะครับมาผสมกันเพื่อใช้ในการทดลองเล่นนะครับแต่ไม่ได้ผลนะครับเนื่องจากนักกีฬาเนี่ยมีการปะทะกันมากเลยนะครับจึงได้พยายามคิดค้นใหม่นะครับโดยใช้ตะกร้านะครับผูกไว้กับฝาผนังของโรงพละศึกษานะครับสูงจากพื้นเนี่ยสิบฟุตซึ่งเป็นความสูงของห่วงในปัจจุบันด้วยนะครับ นะก็ทำให้เป็นที่สนใจนะครับของนักกีฬาแล้วก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์การเล่นนะครับในตอนนั้นขึ้นมานะครับสี่ประการก็คือหนึ่งนะครับห้ามผู้เล่นนะครับที่ครอบครองลูกถือลูกบอลเคลื่อนที่นะครับก็คือถือลูกบอลอยู่นิ่งๆได้อย่างเดียวนะครับสองห้ามผู้เล่นถูกต้องตัวกันนะครับหรือมีการปะทะตัวกันนะครับห้ามชนกันเด็ดขาดเลยนะครับสามตะกร้านะครับต้องอยู่เหนือศีรษะนะครับขนานกับพื้นนะครับสี่ผู้เล่นเนี่ยสามารถถือบอลนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็สามารถป้องกันได้โดยที่ไม่ถูกตัวผู้เล่นที่กำลังถือบอลอยู่นั่นเองนะครับ กีฬาบาสเกตบอลเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็พอจะสรุปความเป็นมาได้ดังนี้นะครับอ่าอดีตเลยนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ดรเจมส์ เอ ไนสมิธนะครับได้คิดค้นดัดแปลงเกมกีฬานะครับเพื่อให้เล่นในโรงฝึกพละศึกษานะครับโดยใช้ชื่อว่ากีฬาบาสเกตบอลนะครับเดิมใช้ผู้เล่นเนี่ยฝ่ายละเก้าคนนะครับต่อมาก็ลดเหลือเจ็ดคนนะครับแล้วก็ห้าคนนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ยอมรับนะครับกีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาประจำชาติ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับบริษัท The Overman Wheel นะครับได้คิดค้นนะครับแล้วก็ผลิตลูกบาสนะครับสำหรับการเล่นขึ้นมาใหม่นะครับแทนลูกบอลแบบเดิม อ่าต่อมานะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับได้มีผู้คิดค้นเนี่ยนำห่วงเหล็กมาประกอบยึดกับขอบบนของตะกร้านะครับทำให้ตะกร้าเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปใช้ตะกร้าแบบไม่มีก้นแทนนะครับแล้วก็ดัดแปลงนะครับใช้ตะข่ายไปติดกับห่วงเหล็กนะครับที่ใช้เนี่ยจนถึงปัจจุบันเลย นะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับได้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎกติกาการเล่นครั้งใหญ่เลยนะครับเพื่อใช้สำหรับการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลนะครับในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับณกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะครับจนถึงปัจจุบัน ในอดีตนะครับ เคยใช้สิ่งใดเป็นเป้าหมายในการทำแต้มนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นตะข่ายติดกับห่วงเหล็กนะครับ ให้เวลาคิดอึดใจหนึ่งนะครับ เยี่ยมมากครับใช้ตะกร้านั่นเองนะครับ ก็เลยเรียกว่าบาสเกตบอลนะครับ นักเรียนนะครับเคยชมการแข่งขันบาสเกตบอลในประเทศไทยเนี่ยในระดับไหนบ้างนะครับ ระดับโรงเรียนหรือจะเป็นระดับจังหวัดนะครับกีฬาแห่งชาตินะครับหรือจะเป็นระดับประเทศนะครับหรือระดับลีกอาชีพบางคนก็เคยชมกีฬา ในระดับโรงเรียนนะครับอย่างเช่นกีฬาสีนะครับบางคนก็เคยไปชมกีฬาแห่งชาติใช่ไหมครับ ดีมากครับ หลังจากที่เรานะครับได้ไปรู้การกำเนิดเกิดขึ้นมาของกีฬาบาสเกตบอลกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากีฬาบาสเกตบอลนะครับเข้ามาในประเทศไทยของเราได้ยังไงนะครับกีฬาบาสเกตบอลในประเทศไทยนะครับก็ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดนะครับว่าเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเป็นที่ทราบกันว่าเมื่อพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยนายนพคุณพงษ์สุวรรณนะครับอาจารย์สอนภาษาจีนที่โรงเรียนมัธยมวัดบพิตรพิมุขนะครับได้แปลกติกาบาสเกตบอลนะครับฉบับภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยครั้งแรกนะครับให้กับกรมพละศึกษา และในปีเดียวกันนะครับกรมพละศึกษาเนี่ยก็ได้จัดอบรมให้กับครูพละศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยคนนะครับเกี่ยวกับเทคนิคและก็วิธีการเล่นบาสเกตบอลนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับโดยมีพลตำรวจเอกหลวงชาตการโกศลนะครับซึ่งเคยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับแล้วก็เคยเข้าร่วมการแข่งขันนะครับในระดับมหาวิทยาลัยของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับมาเป็นวิทยากรนั่นเองนะครับ นะเมื่ออบรมเสร็จนะครับครูพละศึกษานะครับที่เข้ารับการอบรมนะครับก็ได้นำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่นะครับจึงเป็นผลให้กีฬาบาสเกตบอลนะครับเป็นที่รู้จักแล้วก็มีผู้นิยมเล่นนะครับอย่างแพร่หลาย โดยมีการจัดการแข่งขันนะครับในระดับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปจนถึงปัจจุบันเลย คำถามบุคคลใดนะครับเป็นคนแปลกติกากีฬาบาสเกตบอลฉบับภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยครับ ให้เวลาคิดห้าวินาทีนะครับ เยี่ยมมากครับนายนพคุณพงษ์สุวรรณนะครับเป็นผู้แปลกีฬากติกาบาสเกตบอลนะครับฉบับภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับอ่ะอีกหนึ่งคำถามนะครับกีฬาบาสเกตบอลจัดเป็นกีฬาประเภทใดครับ ถูกต้องครับกีฬาประเภททีมนั่นเองนะครับเป็นกีฬาที่ต้องใช้มีทีมเวิร์กสูงนะครับในการเล่น ซึ่งคำจำกัดความนะครับในกีฬาบาสเกตบอลนะครับก็มีดังนี้นะครับเกมการเล่นนะครับบาสเกตบอลนะครับเป็นการเล่นที่ประกอบไปด้วยผู้เล่นสองทีมนะครับแต่ละทีมเนี่ยมีผู้เล่นในสนามห้าคนนะครับจุดมุ่งหมายของแต่ละทีมก็คือฝ่ายรุกนะครับทำคะแนนโดยลูกบอลเนี่ยไปโยนในห่วงตะข่ายของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ป้องกันห่วงตะข่ายของฝ่ายตนเองนะครับลูกบอลอาจจะถูกส่งโยนปัดกลิ้งหรือเลี้ยงนะครับในทิศทางใดๆก็ได้นะครับภายใต้ข้อจำกัดที่กำหนดไว้ในกติกานะครับ ขนาดของสนามนะครับสนามนะครับต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผิวเรียบแข็งแล้วก็ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆนะครับความสูงของเพดานหรือสิ่งกีดขวางนะครับที่อยู่ต่ำสุดนะครับต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดเมตรนะครับสนามที่สร้างขึ้นใหม่นะครับต้องยาว ยี่สิบแปด เมตรกว้าง สิบห้า เมตรนะครับโดยวัดจากขอบในของเส้นเขตสนามนะครับเส้นเนี่ยไม่เป็นส่วนหนึ่งของสนามนะครับนะอยู่ห่างจากสิ่งกีดขวางรวมถึงที่นั่งของทีมอย่างน้อยสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นและขนาดของสนามกันนะครับนักเรียนลองสังเกตแต่ละเส้นนะครับว่าแต่ละเส้นเนี่ยคืออะไรบ้าง นะครับเส้นเขตสนามนะก็จะมีเส้นข้างนะครับซึ่งจะอยู่ข้างสนามนะครับเส้นหลังก็จะอยู่ด้านหลังของสนามนะครับ มาเป็นเส้นกลางสนามนะครับก็จะเป็นเส้นที่แบ่งครึ่งสนาม เส้นโยนโทษนะครับก็จะเป็นเส้นที่ผู้เล่นนะครับไปยืนโยนโทษตรงนั้นนะครับ พื้นที่กำหนดสามวินาทีตรงนี้นะครับไม่สามารถ มีผู้เล่นฝ่ายรุกเข้าไปในพื้นที่นี้นะครับเกินสามวินาทีนะครับ อ่าช่องยืนแย่งลูกบอลนะครับก็จะเป็นช่องที่ให้ผู้เล่นเนี่ยมายืนรอแย่งบอลกันหลังจากที่โยนโทษแล้วนะครับ เส้นช่องแรกก็จะอยู่ห่างจากเส้นหลัง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับช่องยืนที่หนึ่ง เส้นตรงนี้นะครับเป็นช่องปลอดผู้เล่นนะครับห้ามผู้เล่นยืนตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นช่องยืนที่สองถัดมาเป็นช่องยืนที่สามนะครับ วงกลมกลางนะครับก็จะมีรัศมี หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับโดยมีไว้เพื่อให้ผู้เล่นนะครับกระโดดปัดบอลตอนเริ่มเกมนะครับ พื้นที่ยิงประตูสามคะแนนนะครับก็จะนอกจากเส้น ที่คล้ายครึ่งวงกลมตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะยิงตรงไหนนอกเส้นนี้เราจะได้สามคะแนนนั่นเองนะครับ นะก็จะห่างจากเส้นข้างนะครับ ศูนย์จุดเก้า เมตรแล้วก็จะมีเส้นตรงนะครับยาว หนึ่งจุดห้าสี่ห้า เมตรนะครับ พื้นที่ปลอดการฟาวล์ชนนะครับก็จะอยู่ใต้ ห่วงประตูนะครับ จะห่างจากห่วงประตูเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับก็จะไม่เกิดการฟาวล์ชนในพื้นที่นี้นะครับ บริเวณที่นั่งของทีมก็จะอยู่ข้างสนามทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่ผู้บันทึก นะครับก็จะอยู่ห่างจากสนามสองเมตรนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากเส้นกลางเนี่ยห้าเมตรนะครับ พื้นที่ของสนามบาสเกตบอลเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้เพื่อเล่นกีฬาอื่นได้หรือไม่นะครับพร้อมยกตัวอย่างนักเรียนลองคิดดูสิครับว่าพื้นที่ของสนามบาสเกตบอลเนี่ยเราสามารถใช้เล่นกีฬาอื่นได้อีกไหมนะครับ ดีมากเลยนะครับกีฬาฟุตซอลนะครับซึ่งมี พื้นที่สนามเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับมี เส้นโทษด้วยนะครับ หลังจากที่เรานะครับรู้ประวัติของกีฬาบาสเกตบอลไปแล้วรู้จักขนาดของสนามกีฬาบาสเกตบอลไปแล้วนะครับเราก็จะมาดูข้อบังคับนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ เกมการแข่งขันนะครับประกอบด้วยสี่ช่วงการเล่นนะครับช่วงละสิบนาทีนะครับพักระหว่างช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สองเนี่ยเอ่อ สองนาทีนะครับพักครึ่งเมื่อจบการแข่งขันช่วงที่สองนะครับสิบห้านาทีนะเมื่อหมดเวลาการแข่งขันในช่วงเวลาการเล่นที่สี่นะครับถ้าทั้งสองทีมนะครับมีคะแนนเท่ากันให้ต่อเวลาพิเศษนะครับอีกกี่ช่วงก็ได้นะครับจนกว่าจะมีผลแพ้ชนะนะครับโดยมีเวลาแข่งขันนะครับช่วงละห้านาทีนะครับแล้วก็พักระหว่างช่วงสองนาทีเหมือนกันนะครับ การเริ่มการแข่งขันนะครับทีมที่มีชื่อแรกในโปรแกรมการแข่งขันนะครับหรือว่าทีมเหย้านะครับจะได้ที่นั่งของทีมทางขวามือนะครับของโต๊ะเจ้าหน้าที่ผู้บันทึกนะครับอ่าสองนะครับการแข่งขันจะเริ่มต้นไม่ได้นะครับถ้าทีมใดทีมหนึ่งมีผู้เล่นในมาแข่งขันในสนามไม่ครบห้าคนนะครับสามการแข่งขันนะครับจะเริ่มด้วยการเล่นลูกกระโดดที่วงกลมกลางสนามนะครับสี่นะครับทั้งสองทีมนะครับจะเปลี่ยนห่วงตะข่ายนะครับในการเล่นช่วงที่สาม สถานภาพของลูกบอลนะครับลูกบอลดีนะครับก็จะหมายถึงหนึ่งนะครับระหว่างการเล่นลูกกระโดดนะครับลูกบอลถูกปัดอย่างถูกต้องนะครับโดยผู้เล่นที่เล่นลูกกระโดดนะครับสองนะครับระหว่างโยนโทษนะครับผู้ตัดสินส่งลูกบอลให้ผู้โยนโทษถือนะครับเพื่อดำเนินการโยนโทษถือว่าเป็นบอลดีนะครับสามระหว่างการส่งลูกบอลเข้าเล่นนะครับผู้เล่นถือลูกบอลพร้อมส่งลูกเข้าเล่นนะครับก็ถือว่าเป็นบอลดีเช่นกันนะครับสองนะครับเสียงนกหวีดของผู้ตัดสินดังขึ้นนะครับในขณะที่เป็นบอลดีนะครับหรือผู้เล่นฝ่ายหนึ่งทำผิดกติกาจากการโยนโทษนะครับให้ถือว่าเป็นบอลตาย การครอบครองบอลนะครับหนึ่งผู้เล่นครอบครองบอลนะครับเมื่อได้ถือบอลนะครับหรือเลี้ยงลูกบอลหรือจัดการกับลูกบอลขณะที่เป็นบอลดีนะครับ สองนะครับทีมครอบครองลูกบอลเมื่อผู้เล่นของทีมนั้นครอบครองบอลดีหรือลูกบอลถูกส่งไปมาระหว่างผู้เล่นทีมเดียวกันนะครับสามทีมครอบครองลูกบอลนะครับต่อไปจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะแย่งลูกบอลเป็นบอลตายหรือจากการยิงประตูหรือการโยนโทษนะครับสี่การครอบครองลูกบอลสิ้นสุดนะครับเมื่อลูกบอลหลุดจากมือของผู้ยิงประตู กิจกรรมนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างลักษณะการเล่นที่เป็นบอลดีนะครับการเล่นยังไงถึงเป็นบอลดี ดีมากครับเมื่อผู้ตัดสินนะครับส่งลูกบอลให้ขณะโยนโทษนะครับเพื่อทำการโยนโทษถือว่าเป็นบอลดีนะครับ อ่านักเรียนยกตัวอย่างลักษณะการเล่นที่เป็นบอลตาย อ่าต่อเนื่องกันเลยนะครับหลังจากผู้ตัดสินโยนลูกบอลให้เราโยนโทษแล้วนะครับเป็นบอลดีเราโยนโทษไปนะครับ ลงห่วงนะครับ ถือว่าบอลนั้นเป็นบอลตายนั่นเองนะครับ การได้ประตูและค่าของประตูนะครับอ่าการได้ประตูจากการโยนโทษนะครับเราจะนับหนึ่งคะแนนนะครับการได้ประตูจากการยิงบริเวณพื้นที่ประตูสองคะแนนนะครับเราจะนับสองคะแนนนะครับ ถ้าได้ประตูจากการยิงประตูนะครับบริเวณพื้นที่ประตูสามคะแนนนะครับเราก็จะได้สามคะแนน นะการส่งลูกบอลเข้าเล่นจากนอกสนามนะครับผู้เล่นที่ส่งลูกบอลเข้าเล่นนะครับจะต้องส่งภายในเวลาห้าวินาทีนะครับห้ามก้าวเท้าเข้าไปในสนามก่อนนะครับหรือในขณะที่เรากำลังจะปล่อยลูกบอลนะครับ ห้ามส่งลูกบอล ลงห่วงตาข่ายโดยตรงนะครับ นะการเลี้ยงลูกบอลนะครับการเลี้ยงลูกบอลนะครับเริ่มต้นเมื่อผู้เล่นครอบครองบอลดีในสนามนะครับโยนปัดกลิ้งนะครับหรือเลี้ยงไปบนพื้นสนามนะครับเมื่อถูกลูกบอลอีกครั้งก่อนที่ลูกบอลจะถูกผู้เล่นคนอื่นนะครับการเลี้ยงลูกบอลเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงนะเมื่อผู้เล่นถูกลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับ หรือทำให้ลูกบอลนะครับพักอยู่ในมือข้างใดข้างหนึ่งนะครับหรือทั้งสองข้างนะครับไม่จำกัดจำนวนก้าวของผู้เล่นนะเมื่อลูกบอลยังไม่ถูกมือของผู้เล่นคนนั้นนะครับ ก็คือถ้าเราจับลูกบอลแล้วนะครับการเลี้ยงบอลของเราสิ้นสุดลงนะครับไม่สามารถเลี้ยงอีกได้ การพาลูกบอลเคลื่อนที่นะครับหนึ่งการพาลูกบอลเคลื่อนที่ คือการที่เราพาลูกบอลเคลื่อนที่ไปนะครับไม่ว่าเท้าใดเท้าหนึ่งหรือทั้งสองข้างเลยการหมุนตัวนะครับการถือลูกบอลนะครับสามารถหมุนตัวได้นะครับแต่ต้องกำหนดเท้าหลักก่อนการกำหนดเท้าหลักนะครับก็กำหนดโดยนะครับเมื่อเรารับลูกบอลแล้วเท้าแรกที่ลงพื้นนะครับถือว่าเป็นเท้าหลักนะครับการเคลื่อนที่ไปพร้อมกับลูกบอลนะครับ เมื่อกำหนดเท้าหลักแล้วนะครับเราก็สามารถเคลื่อนที่ได้ก็คือกระโดดนะครับเพื่อจะส่งหรือทำประตูนะครับเท้าหลักสามารถหลุดจากพื้นได้แต่ ลูกบอลต้องออกจากมือนะครับก่อนที่เท้าเนี่ยจะถึงพื้นนะครับ เมื่อเราจะเลี้ยงบอลนะครับเท้าหลักไม่สามารถ ยกจากพื้นได้นะครับจนกว่าลูกบอลเนี่ยจะกระทบพื้นนะครับ กติกาสามวินาทีนะครับผู้เล่นนะจะไม่เข้าไปอยู่ในพื้นที่กำหนดเวลาสามวินาทีของฝ่ายตรงข้ามนะครับนานเกินสามวินาทีนะครับในขณะที่ทีมของเขาเนี่ยครอบครองบอลดีในสนามนะครับ อนุญาตให้ผู้เล่นนะครับอยู่ในพื้นที่กำหนดเวลาสามวินาทีนะครับสำหรับผู้เล่นซึ่งหนึ่งเลยนะครับ เข้าไปแล้วกำลังพยายามออกจากพื้นที่กำหนดเวลาสามวินาทีนะครับสองผู้เล่นอยู่ในพื้นที่กำหนดเวลาสามวินาทีนะครับเมื่อตัวเขาเองนะครับหรือผู้เล่นในทีมนะครับกำลังอยู่ในลักษณะยิงประตูนะครับหรือบอลกำลังหลุดจากมือนะครับหรือเพิ่งออกจากมือของผู้เล่นที่ยิงประตูนะครับ กติกายี่สิบสี่วินาทีนะครับ ทีมที่ได้ครอบครองบอลดีในสนามนะครับต้องพยายามยิงประตูเพื่อทำคะแนนนะครับภายในเวลายี่สิบสี่วินาทีนะการยิงประตูนั้นเพื่อทำคะแนนนะครับก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็กติกานะครับผู้เล่นถูกป้องกันอย่างใกล้ชิดนะครับผู้เล่นที่ ถือบอลดีในสนามนะครับที่ถูกผู้เล่น ฝ่ายตรงข้ามป้องกันอย่างใกล้ชิดนะครับในตำแหน่งการป้องกันที่ระยะไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับผู้เล่นคนนั้นนะครับต้องส่งหรือ ยิงประตูนะครับหรือเลี้ยงลูกบอลภายในเวลาห้าวินาทีครับ กติกาแปดวินาทีนะครับผู้เล่นที่ครอบครองบอลดีในแดนหลังนะครับทีมของผู้เล่นคนนั้นนะครับต้องพาลูกบอลไปยังแดนหน้าภายในเวลาแปดวินาที อ่าเดี๋ยวครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับให้นักเรียนนะครับวางแผนในการพาลูกบอลเคลื่อนที่ไปยังแดนหน้านะครับ โดยสรุปนะครับเป็นผังความคิดเนาะ อ่าเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่าหนึ่งนะครับให้คนที่กระโดดสูงที่สุดในทีมนะครับเป็นคนแย่งบอลกลางสนาม สองนะครับเมื่อแย่งบอลได้แล้วให้รีบส่งให้ทีมตนเองนะครับคนที่ว่างหรือคนที่เลี้ยงบอลได้เก่ง สามนะครับเมื่อได้รับแล้วนะครับพยายามเลี้ยงลูกบอลข้ามแดนภายในเวลาแปดวินาทีนะครับสี่มองหาช่องว่างแล้วยิงหรือส่งให้คนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับภายในเวลายี่สิบสี่วินาที ห้านะครับเมื่อเข้าไปอยู่ในพื้นที่กำหนดเวลาสามวินาทีให้หาช่องยิงถ้าไม่มีนะครับให้รีบออกจากพื้นที่นั้น แน่นอนนะครับการเล่นกีฬาก็ต้องมีการฟาวล์ใช่ไหมครับเดี๋ยวครูนะครับจะพานักเรียนไปดูว่าการฟาวล์ในกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเป็นยังไงนะครับการฟาวล์นะครับเป็นการละเมิดกติกาที่มีผลต่อการถูกต้องตัวกันของบุคคลนะครับที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือเป็นพฤติกรรมที่ผิดวิสัยของนักกีฬานะครับการฟาวล์นะครับที่ขานต่อผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็บทลงโทษตามมานะครับสอดคล้องกับกติกา ฟาวล์บุคคลนะครับการฟาวล์บุคคลนะครับเป็นการฟาวล์ของผู้เล่นนะครับซึ่งมีการถูกต้องตัวกันกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับในขณะที่เป็นบอลดีหรือบอลตายนะครับมีลักษณะการกระทำดังนี้นะครับหนึ่งการสกัดกั้นนะครับก็คือการใช้ตัวนะครับสกัดกั้นผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับ สองนะครับการชนอันนี้จะเป็นในลักษณะของฝ่ายรุกนะครับไปชนฝ่ายป้องกันในขณะที่ฝ่ายป้องกันเนี่ยยืนอยู่เฉยๆนะครับสามนะครับการดึงการดึงก็คือการใช้มือดึงไม่ว่าจะดึงแขนดึงเสื้อดึงทุกอย่างเลยนะครับก็เป็นการฟาวล์นะครับสี่นะครับการกำบังที่ผิดกติกานะครับก็จะเป็นในลักษณะของฝ่ายรุกนะครับจะคล้ายๆกับการสกัดกั้นนะครับ นะห้านะครับการใช้มืออย่างผิดกติกานะครับอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยใช้มือไปปิดตาของฝ่ายตรงข้ามนะครับหกนะครับการผลักก็คือ การใช้มือเดียวหรือสองมือผลักนั่นเองนะครับ บทลงโทษนะครับถ้าการฟาวล์เนี่ยเป็นการกระทำต่อผู้เล่นนะครับซึ่งไม่อยู่ในลักษณะนะครับที่กำลังจะยิงประตูนะครับให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับส่งลูกบอลเข้าเล่นนะครับจากนอกสนามนะครับใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุดนะครับ สองนะครับถ้าการฟาวล์กระทำต่อผู้เล่นนะครับซึ่งอยู่ในลักษณะกำลังยิงประตูนะครับและ การยิงประตูตามพื้นที่นะครับผลนะครับจะนับคะแนน ให้ได้โยนโทษอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้า เกิดการฟาวล์ขณะที่กำลังยิงนะครับแล้วลูกลงนะครับเราจะได้นับคะแนนตามจุดที่เรายิงแล้วก็ได้โยนโทษอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าการยิงในพื้นที่สองคะแนนนะครับแต่ลูกบอลไม่ลงห่วงประตูนะครับเราก็จะได้โยนโทษสองครั้งนะครับและการยิงใน พื้นที่สามคะแนนนะครับลูกบอลไม่ลงห่วงเราก็จะได้โยนโทษสามครั้งนั่นเอง นะครับการฟาวล์ในพื้นที่ปลอดการฟาวล์ชนนะครับจุดมุ่งหมายของพื้นที่ปลอดการฟาวล์ชนนะครับไม่ได้เป็นการให้โอกาสแก่ฝ่ายรับนะครับที่อยู่ในตำแหน่งใต้ห่วงของตนเองนะครับเพื่อรับการฟาวล์ชาร์จจากผู้เล่นฝ่ายรุกนะครับที่กำลังครอบครองบอลนะและกำลังเคลื่อนที่พุ่งเข้าหาห่วงนะครับกติกาเขตพื้นที่ปลอดการฟาวล์ชนนะครับจะนำมาใช้เมื่อหนึ่งเลยนะครับ เท้าทั้งสองของผู้เล่นฝ่ายรับนะครับอยู่ในพื้นที่ครึ่งวงกลมนะครับ สองนะครับผู้เล่นฝ่ายรุกนะครับพุ่งเข้าหาห่วงตาข่ายนะครับข้ามเส้นครึ่งวงกลมและพยายามยิงประตูนะครับหรือส่งลูกบอลขณะที่ลอยตัวอยู่ในอากาศนะครับตรงนี้นะครับก็จะไม่เป็นการฟาวล์ชนของฝ่ายรุกนะครับ อ่ะการฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬานะครับการฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬานะครับเป็นการฟาวล์บุคคลซึ่งกระทำโดยผู้เล่นนะครับในการพิจารณาของผู้ตัดสินนะครับเห็นว่าผู้เล่นเนี่ยไม่พยายามเล่นลูกบอลโดยตรงนะครับตามความตั้งใจและก็เจตนาของกติกานะครับผู้ตัดสินนะครับจะต้องนำหลักการต่อไปนี้นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับหนึ่งถ้าผู้เล่นนะครับไม่พยายามเล่นลูกบอลตามปกตินะครับแล้วก็เกิดการถูกต้องตัวกันนะครับ ถือเป็นการฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬานะครับสองถ้าผู้เล่นนะครับพยายามเล่นลูกบอลนะครับแล้วก็เกิดการถูกต้องตัวกันอย่างรุนแรงนะครับก็จะถือเป็นการฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬาเช่นกันนะครับ บทลงโทษนะครับหนึ่ง ฟาวล์ต่อผู้เล่นนะครับซึ่งไม่อยู่ในลักษณะกำลังยิงประตูนะครับก็จะได้โยนโทษสองครั้งนะครับตามด้วยส่งลูกบอลเข้าเล่นนะครับที่จุดกึ่งกลางสนามนะครับสองฟาวล์ต่อผู้เล่นนะครับที่อยู่ในลักษณะกำลังยิงประตูนะครับแล้วก็เป็นผลต่อการนับคะแนนนะครับจะได้โยนโทษเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับตามด้วยการส่งลูกบอลเข้าเล่นนะครับที่จุดกึ่งกลางสนามนะครับสามนะครับ ฟาวล์ต่อผู้เล่นนะครับซึ่งอยู่ในลักษณะกำลังยิงประตูนะครับและไม่เป็นผลต่อการนับคะแนนนะครับจะได้โยนโทษสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ ตามพื้นที่ที่กำลังพยายามยิงประตูนะครับแล้วก็ตามด้วยการส่งบอลเข้าเล่นจากจุดกึ่งกลางสนาม ถัดมานะครับเป็นการฟาวล์เสียสิทธิ์นะครับการละเมิดกติกาที่ผิดวิสัยนักกีฬาอย่างโจ่งแจ้งนะครับเป็นพฤติกรรมที่กระทำโดยผู้เล่นผู้เล่นสำรองผู้ฝึกสอนผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับหรือผู้ติดตามทีมนะครับเป็นการฟาวล์เสียสิทธิ์นะครับผู้ฝึกสอนจะถูกขานฟาวล์เสียสิทธิ์เมื่อผู้ฝึกสอนเนี่ยถูกขานฟาวล์ technical สองครั้งนะครับซึ่งเป็นผลมาจากพฤติกรรมที่ผิดวิสัยของผู้ผู้ฝึกสอนเองนะครับผู้กระทำความผิดนะครับจะเสียสิทธิ์และอาจจะไปอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเพื่อพักระหว่างเกมการแข่งขันหรืออาจจะต้องออกจากอาคาร สถานที่แข่งขันเลยก็ได้นะครับ นะบทลงโทษนะครับให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับโยนโทษตามด้วยส่งลูกบอลเข้าเล่นที่จุดกึ่งกลางสนามนะครับและจะให้การโยนโทษนะครับตามจำนวนครั้งที่ฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬา ฟาวล์เทคนิคโดยผู้เล่นนะครับเป็นการฟาวล์ของผู้เล่นนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับการถูกต้องตัวกันกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับการฟาวล์เทคนิคนะครับเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นมองข้ามการตักเตือนของผู้ตัดสินหรือใช้กลยุทธ์ดังนี้นะครับหนึ่งพูดวาจาดูหมิ่นนะครับหรือถูกต้องตัวผู้ตัดสินนะครับกรรมการเทคนิคเจ้าหน้าที่โต๊ะหรือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับสองนะครับใช้ภาษาหรือแสดงท่าทางทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะครับหรือยั่วยุผู้ชมนะครับสามหลอกล่อฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือปิดบังสายตาโดยการโบกมือไปมาใกล้ๆตาของฝ่ายตรงข้ามนะครับ สี่นะครับการถ่วงเวลาการแข่งขันนะครับโดยขัดขวางไม่ให้ส่งลูกบอลเข้าเล่นอย่างรวดเร็วนะครับห้านะครับไม่ยกมือขึ้นตามมารยาทนะครับภายหลังผู้ตัดสินร้องขอให้ยกมือขึ้นหลังจากการฟาวล์นะครับหกเปลี่ยนหมายเลขผู้เล่นนะครับโดยไม่แจ้งผู้บันทึกคะแนนและผู้ตัดสินนะครับเจ็ดออกออกจากสนามอย่างไม่มีเหตุผล นะครับบทลงโทษนะครับก็ให้ฝ่ายตรงข้ามโยนโทษสองครั้งนะครับโดยหัวหน้าทีมเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดผู้ที่โยนโทษ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นกิจกรรมนะครับให้นักเรียนร่วมกันพิจารณา ข้อความการปฏิบัติแล้ววิเคราะห์ว่าฟาวล์หรือไม่ฟาวล์นะครับอ่าข้อที่หนึ่งมาเลี้ยงบอลไปยังแดนหน้าแล้วนะครับเลี้ยงลูกบอลกลับมายังแดนของตนเอง ฟาวล์หรือไม่ฟาวล์ครับ ถูกต้องครับฟาวนะครับเลี้ยงบอลข้ามแดนไปแล้วนะครับไม่สามารถเลี้ยงกลับมาแดนตัวเองได้นะครับ อ่าสองนะครับส่งลูกบาสให้เพื่อนนะครับด้วยการส่งกระดอนพื้นตรงนี้ผิดกติกาไหมครับนักเรียนคิดว่าผิดกติกาไหม ถูกต้องครับนักเรียนไม่ผิดกติกานะครับสามารถทำได้นะครับ ข้อถัดมานะครับสลับมือชูตในขณะที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศนะครับอันนี้ผิดกติกาไหมครับ ฟาวไหมเอ่ยนะครับถูกต้องครับไม่ฟาวนะครับสามารถเปลี่ยนมือได้นะครับขณะที่เราลอยตัวอยู่กลางอากาศนะครับอ่าพยายามดึงเสื้อของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ อันนี้นักเรียนมีความคิดเห็นว่าฟาวหรือไม่ฟาวครับ อ่าเราเรียนกันไปแล้วนะครับเราไม่สามารถดึงได้นะครับการดึงเสื้อของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเป็นการฟาวครับ อ่าใช้เท้าเตะลูกบาส เพื่อส่งให้เพื่อนนะครับ ตรงนี้ใช้เอ่อใช้เท้าเล่นได้ไหมครับนักเรียน นะ อ่าถูกต้องครับ ใช้เท้าเล่นไม่ได้นะครับเป็นการผิดกติกานะครับหรือฟาวล์นั่นเอง ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติของกีฬาบาสเกตบอลไปแล้วนะครับแล้วก็กติกานะครับขนาดของสนามนะแล้วก็ คำจำกัดความการเล่นต่างๆนะครับการปฏิบัติตามกฎนะครับก็มีความสำคัญมากนะครับถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติตามกฎนะครับก็จะมีบทลงโทษตามมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนไปเล่นกีฬาบาสเกตบอลแล้วนะครับให้ปฏิบัติตามกฎกติกาของกีฬาบาสเกตบอลอย่างเคร่งครัดนะครับก็จะทำให้การเล่นของเราเนี่ยมีความสุขนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกีฬาบาสเกตบอลนะครับได้รู้จักสนามบาสเกตบอลไปแล้วได้รู้ว่ากฎกติกาในกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเป็นยังไงนะครับการปฏิบัติตามกฎเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับถ้านักเรียนไปเล่นหรือไปแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลแล้วทำผิดกฎกติกานะครับก็จะมีบทลงโทษตามมานะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรจะเล่นตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดนะครับก็จะทำให้การเล่นบาสของเราเนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับชั่วโมงหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ